สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับสู่ซุกยู้สตูดิโอ by ครูโตโต้ด้วยนะครับ คลิปที่แล้วผมได้รีวิวแกะกล่องและวิธีการใช้งานเบื้องต้น ตามภาษาคนมือใหม่สำหรับเครื่องเชื่อม MIG และ เอ็ม เอ็ม เอ ทู in วัน นะครับ ยี่ห้อออสตินขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลย ที่ติดตามชมแล้วก็คอมเมนต์นะครับสำหรับมือใหม่ด้วยกันนะครับ แล้วก็คอมเมนต์สำหรับทุกท่านที่เป็นห่วงเป็นใยที่ผมไปเชื่อมบนกองขี้เลื่อยก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับท่านไหนที่เป็น เกจิหรือว่าเป็นอาจารย์เก่งอยู่แล้ว ถ้าอยากคอมเมนต์เพิ่มเติมวิธีการใช้งานเรียนเชิญเม้นไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมขอบพระคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ถือว่าแชร์แชร์สำหรับมือใหม่ให้ได้รับทราบโดยทั่วกันครับ คลิปนี้เอาสั้นๆครับเพื่อนๆครับ มันเป็นการเชื่อมระบบ MIG ที่มีความง่ายสนุกตื่นเต้นอยู่ตลอดนะครับ จนทำให้ลวดเชื่อมหมดภายในพริบตาครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาให้ดูนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆหมดแล้วนะครับ เกลี้ยงเลยครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้สั้นๆครับ ผมได้สั่งลวดมาใหม่นะครับ เป็นลวดฟักคอสำหรับใช้กับเครื่อง MIG นะครับ คือตัวนี้นะครับสำหรับร้านที่สั่งและราคานี่เลยครับเพื่อนๆครับ มาเลยครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนลวดเชื่อมฟักคอกันนะครับเพื่อนๆครับ จากอันเดิมนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า กิโลกรัมครับเพื่อนๆครับ แต่ตัวที่ผมสั่งมานี้นะครับ ผมเป็นรุ่น หนึ่ง กิโลกรัมครับ นี่ครับผมเพื่อนๆครับ ลวดเชื่อมฟักคอครับ มาลองเปลี่ยนไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเพื่อนๆครับ เริ่มจากการแกะกล่องเลยครับ นี่ครับตามสเปคของมันนะครับ เครื่องเชื่อมออสตินรุ่นนี้นะครับ ใส่ลวดเชื่อมฟักคอได้ไม่เกิน หนึ่ง กิโลกรัมนะครับเพื่อนๆ เริ่มจากการถอดอันเดิมครับ ถอดโลเล็กพลาสติกของมันเนี่ยครับออกครับเพื่อนๆครับ ก็มีสปริงมีน็อตนะครับ น็อตหางปลานะครับ แล้วก็มีตัว cover ฝาปิดมันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ อันเดิมมันครับ เชื่อมมันเชื่อมเพลินครับ หมดเลยครับเพื่อนๆครับ แล้วเราก็แกะกล่องอันใหม่ครับ ดึง กระดาษที่มันปิดไว้นี่ครับ ลักษณะนี่ครับ ลักษณะลวดฟักคอนะครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราแกะกระดาษหุ้มมันแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ยัดเข้าไปครับเพื่อนๆครับก็ใส่ตัว พลาสติกคุมโลมันนะครับ นี่ครับ ก็จะมีล็อกของมันอยู่นะครับ มีเขี้ยวมันอยู่นะครับเพื่อนๆ เริ่มต้นจากการใส่สปริงครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ใส่แหวนครับเพื่อนๆ ตามด้วย น็อตยึดนะครับ เป็นแบบหางปลานะครับ เกี่ยวในนะครับเพื่อนๆ ก็หมุนเข้าไปครับ ก็ไม่ต้องแน่นมากครับเพื่อนๆนี่ครับประมาณนี้ครับ พอตึงๆมือพอให้มันหมุนได้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเราขันเข้าไปแน่นนะครับฝืดเลยครับหมุนยากนะครับก็คลายมันออกมาให้ลองเอามือจับหมุนดูครับ ได้ครับอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆหมุนตัวนี้นะครับ ออกมาครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับโง่อยู่ตั้งนานนะครับ คลิปนี้เริ่มจับทางมันได้แล้วครับ ดันออกมาอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นครับเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับก่อนที่เราจะเอาลวดเชื่อมของมันเองนี่ครับออกจาก โลของมันนะครับออกจากม้วนมันนะครับ ระวังมันดีดนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับมันจะเกี่ยวอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆครับเวลาดึงออกไปแล้วระวังนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ดึงออกไประวังมันดีดนะครับเพื่อนๆต้องเอามือลังๆเหนียวไปด้วยนะครับ นี่ครับ เริ่มจากการตัด ปลายสักเล็กน้อยครับเพื่อนๆครับ ตัดปลายให้ตรงแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก่อนจะใส่อย่าลืมดัดปลายให้ตรงหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ แหย่เข้าไปในท่อเล็กๆของมันนี่ครับ นี่ครับลวดก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ แหย่เข้าไปอีกท่อฝั่งตรงข้ามกันนี่ครับ ที่มีล้อวงกลมสแตนเลสตรงนี้อยู่นะครับให้มันขี่บนสแตนเลสไปนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับแค่นี้เองครับเพื่อนๆแล้วก็ ดันตัวล็อกตัวนี้ลงครับซึ่งมีแกนสแตนเลสเป็นล้ออยู่อย่างนี้เหมือนกันนะครับผมเพื่อให้บีบลวดนะครับเพื่อนๆอย่างนี้ครับแล้วก็ล็อกมันครับดึงคือตัวนี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็หมุนคืนครับเพื่อนๆครับ นี่ครับหมุนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับเพื่อนๆลักษณะก็จะเป็นแบบนี้หนีบไว้นะครับลวดลวดจะโผล่ไปอยู่ประมาณห้าเซนติเมตรนะครับเพื่อนๆครับก็เริ่มต้นด้วยการเตรียมหัวเชื่อมมันอีกฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆครับ หลังจากนั้นเราก็เสียบปลั๊กเครื่องเชื่อมครับเพื่อนๆครับแล้วก็เปิดสวิตช์ครับ on สวิตช์เลยครับเพื่อนๆ ซึ่งสวิตช์รุ่นนี้จะอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆ ติดกับพัดลมดูดอากาศครับเพื่อนๆครับ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายครับกดเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ครับสังเกตลวดอยู่ในม้วนโลพลาสติกมันนะครับ มันก็จะหมุนไปครับ หลังจากนั้นก็รอครับ นี่ครับเพื่อนๆออกมาแล้วครับก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับก็ตัดปลายทิ้งอีกสักหน่อยนะครับ เพื่อการเชื่อมที่ง่ายครับ แค่นี้เราก็พร้อมใช้งานในลำดับต่อไปได้เลยครับเพื่อนๆครับคลิปนี้สั้นๆสำหรับมือใหม่นะครับเพื่อนๆแชร์กันปันสุขครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมลำรวยทุกท่านลาไปก่อนสวัสดีครับ